ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ รถซาเล้งเกิดมีปัญหาพี่น้อง ก่อนอื่นขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆคนเนาะ ที่ผม ขาดเลยพี่น้อง ออกจากข้อต่อเลย เสร็จบาดนี้ไปไสบ่ได้พี่น้อง งานเข้ามัน ต้องโทรให้คนมาซอยก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็เอารถมาเมี้ยนพี่น้องเนาะ จะได้เปลี่ยนคันหนึ่งมาไปขายต่อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเครื่องยังเหลือหลายยังบ่ได้ขาย ก็เลยสิเอารถไปเมี้ยนไว้ แล้วก็เปลี่ยนตัวนั้นมาใส่พี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง ดีแต่ว่าเฮามีนะเนาะพี่น้อง มีรถสำรองไว้เนาะ เมื่อรถตัวนั้นเพก็เอาคันนี้ไปใส่พี่น้อง รถคันเดียวกันพี่น้อง แต่ว่าเปลี่ยนแต่กะต่ามันพี่น้อง <laughs> เมือเอากะต่ามาใส่ใหม่เนาะ มื้อนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมง เอามาเด้อ กระปอกกระปุ้น หมากไม้หมากตอกเนาะ ตลาดน้อยพุ่มพวงบริการถึงที่พี่น้อง ของกินดี มีคุณภาพ ราคาบ่แพง หมู่บ้านบ้านเมืองเขาแพง เฮาบ่แพง เฮาขายแต่ 5,000 พี่น้อง หมู่ขาย 6 ขาย 7 บ่ขาย เฮาขายแต่ 5,000 จี่ใส่นมเนาะ โดย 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 เอาจี่ใส่นมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่นมให้เพิ่นก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ฝนพี่น้อง ฝนตกแฮงเนาะพี่น้อง จอดท่าให้ฝนเซาจั่งไปต่อเนาะพี่น้อง เครื่องก็ยังหลายอยู่ พวกยังหลายอยู่พี่น้อง หลายๆก็ไปพี่น้อง ซำซาค่ำแล้วก็เมือ ก็ถือว่าเบาไปนำพี่น้อง เหลือบ่หลายพี่น้อง ก็ถือว่าได้ทุน ได้ทุน ทุนก็ได้ กำไรก็น้อยหนึ่งพี่น้อง เหลือก็บ่หลายพี่น้อง เครื่องเฮากะเหลือมะเขือแน่พี่น้อง เขือแล้วกะหมากพลู แม่เฒ่า หมากพลูบ่เอาบ่ ตอนนี้ก็เข้าเขตบ้านกกคอกเนาะพี่น้อง เป็นบ้านสุดท้ายที่เฮาสิมาขาย แล้วเฮาก็สิเมือเนาะพี่น้อง นักเรียนกลับมาแต่โรงเรียนเนาะพี่น้อง พอมาฮอดเฮือนฝนก็ตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกกะแฮงเติบพี่น้อง จนน้ำจนเต็มถังเนาะ ถ่ายบรรยากาศฝนตกยามแลงพี่น้อง ประมาณ 4 โมงครึ่งพี่น้อง เสร็จจากมาแต่ขายตลาดน้อย มาแต่บ้านกกคอก แล้วก็มาฮอดเฮือน แล้วก็อยู่กับลูกพี่น้อง อันนี้ก็สภาพซาเล้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ใช้งาน ก็เป็นอันถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ใช้งานบ่ได้แล้วก็ได้สั่งเอาคันใหม่ เอาคันตัวนี้แทนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันนี้ก็เอาแก้ไปก่อน เฮาจะได้สั่งช่างเฮ็ดให้ใหม่เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเด็กๆ ก็พากันล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะ ซ่อยเวียกบ้านการเฮือนให้พ่อพี่น้อง ลูกสาวลูกชายก็สิพากันล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งล้างทั้งผิดกันเถียงกันพี่น้อง สองอ้ายน้องอยู่นำกัน ให้รางวัลเนาะ กำลังพอสิได้อาบน้ำอาบในมาก็บอกเอาขนมให้กินถาดใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ให้รางวัลคนขยันเนาะ ซ่อยเวียกพ่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่เว้าหลายพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตามเนาะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแดงตลาดน้อยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้กัน แล้วก็สู้ๆ พี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ สู้ๆ เด้อ